คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยค่ะนะคะลงหนึ่งคันนี้รถปีใหม่ไม่น้อยสภาพป้ายแดงนะคะรับดอกเบี้ยไปเลย สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนได้นานสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมากับรถสองคันนะครับ เป็นรถ ลักษณะนะครับคล้ายๆกันนะครับ เป็นตู้เหมือนกัน แต่ว่ามีตู้แห้งกับตู้ทำความเย็นนะครับ
ค่ะ
เป็น Toyota Revo นะครับ ระหว่างปี สิบแปด คือตู้เย็นนะครับ
ค่ะ
ปี สิบเก้า คือตู้แห้งนะครับ cargo box วันนี้นะครับผมกับพี่เต๋านะครับ จะมาเริ่มต้นที่นะครับปี สองพันสิบเก้า ก่อน คันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ J Plus นะครับ วันนี้ขายให้ในราคานะครับ เอาไปเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานไม่หมื่นโลนะครับ ในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คุณพี่เต๋าครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่เอ่ยคันนี้
คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยค่ะนะคะลงหนึ่งคันนี้รถปีใหม่ไม่น้อยสภาพป้ายแดงนะคะรับดอกเบี้ยไปเลย สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนได้นานสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะคันนี้นะคะความสูงของตู้นะคะเดี๋ยวต่อจะวัดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่มาดูองค์ประกอบของตัวรถก่อนนะคะคันนี้เป็นรุ่นไหนคะน้องหนึ่ง
ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ ตัว J Plus นะครับ ก็ตัว J Plus หมายความว่ามันจะเป็นกระจกไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ดูนะครับหน้าตาของเขานะครับ พลาสติกนะครับ ยังคงดำสนิทนะครับ ไม่มีรอยไปกระแทกที่ไหนมา ไฟยังดูใสนะครับ ไฟยังดูใสนะครับ ไม่มีรอยเหลืองเกรียมแตกร้าวและน้ำเข้าแต่อย่างใดนะครับ
รถปี สองพันสิบเก้า แน่นอนนะคะยางใหม่สภาพสวยไม่น้อยนะคะรถใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยมากนะคะเรียกได้ว่าสภาพเทียบป้ายแดงได้เลยนะคะถ้าลูกค้าไปซื้อเฉพาะหัวป้ายแดงนะคะ ห้าแสนกว่าถึง หกแสนนะคะแต่จะไม่ได้ตู้ cargo box ที่ได้มาตรฐานแบบนี้นะคะ
แล้วก็ตู้นะครับแข็งแรงนะครับ ไม่เหมือนกับตู้สเตนเลสนะ
ค่ะ
เอาอะไรไปเจาะด้านข้างหยิบของข้างในออกมานะครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้นะครับบอกได้เลยแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
เป็นวัสดุชิ้นดีนะครับ
อ่ะ
แข็งแรงน้ำหนักเบาทนทานนะครับ
ค่ะ
ส่วนมาข้างหลังครับ คุณพี่เต๋าครับ ปกติตู้ทึบนะครับหลายคนนะครับบอกว่าเวลาขึ้นยงขึ้นลงเนี่ยมันยากลำบากเหลือเกินเพราะมันสูง
จ้ะ จ้ะ
ตู้นี้นะครับดูนะครับ ไม่สูงนะ ขึ้นง่ายนะนะครับ
ตู้นี้นะคะสามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะนะคะแล้วก็ความสูงของตู้นะคะจะอยู่ประมาณเมตรแปดสิบนะคะเมตรแปดสิบวัดจากพื้นจนถึงหลังคานะคะความสูงนะแล้วก็ตู้นะคะตีด้วยนี่เลยนะคะเป็นเหล็กนะคะเป็นเหล็กตีล้อมมาแล้วก็ปูพื้นด้วยเหล็กนะคะฉะนั้นลูกค้าที่จะนำไปบรรทุกของนะคะไปขนของนะคะที่เป็นของหนักนะคะหรือว่าเป็นของอะไรก็ตามแต่ที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะคะ
ครับ สเตนเลส
นำไปใช้ประโยชน์ได้สำหรับตู้ cargo box ตัวนี้
ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับก็ถือว่าพื้นนะครับไม่ขึ้นสนิมนะครับมาดูนะครับใหม่ไม่ใหม่นะครับดูไฟข้างบนนะครับ
นะจ๊ะ
ยังซีลไว้กับพลาสติกนะครับติดมานะครับดูนะครับใหม่ๆมาดูนะครับด้านข้างนะครับต่างๆนะครับสีนะครับยังโอเคอยู่นะครับตู้สวยๆไม่มีรอยไปกระแทกที่ไหนนะครับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เวลาเปิดมานะครับตัวนี้จะล็อกล็อกข้างนะครับล็อกประตูนะครับส่วนนะครับเห็นแล้วว่าล้อลักษณะนี้นะครับไม่ใส่ล้อกระทะผ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใส่ยาง เอ็กซี
ค่ะ
ดีเพราะอะไรครับเพราะอันดับแรกเลยครับรถไม่ได้วิ่งบรรทุกหนัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ารถวิ่งบรรทุกหนักหลายคนต้องเข้าใจว่ามันต้องเปลี่ยนล้อกระทะผ่ายางบรรทุกเปลี่ยนเพลาลอยนะครับนี่บ่งบอกนะครับว่ารถไม่ได้บรรทุกหนักนะครับบางทีรถตู้ทึบตู้
ค่ะ
cargo box ไม่จำเป็นว่าจะต้องบรรทุกหนักเสมอไป
ใช่ค่ะ
ของเบาๆเยอะแยะแต่ว่าที่ไม่ต้องการโดนฝนก็มี
ค่ะ
นะครับ
อันนี้รถสวยยางใหม่นะคะแล้วก็เสริมแหนบมาประมาณสี่เส้นนะคะเพื่อรับน้ำหนักของตู้ได้นะคะ
มานะครับมาดูภายในกันเลยนะครับ
ดูได้เลยค่ะ
รถรุ่นนี้นะครับจะต้อง เหยียบคลัตช์นะครับระบบ safety ของ Toyota Revo นะครับรถปีใหม่ๆจะต้องเหยียบคลัตช์นะครับถึงจะสตาร์ทเครื่องติดนะครับเพื่อป้องกันการที่ว่ารถอยู่ในเกียร์สมัยก่อนเวลาสตาร์ทนะครับ มันจะพุ่งไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังนะครับตัวนี้นะครับต้องเหยียบคลัตช์ถึงจะสตาร์ทเครื่องติดแล้วดูใหม่มากแล้วก็แอร์นี่ครับออกมานะครับบอกได้เลยพี่เต๋าไม่ใช่เย็นอย่างเดียวแต่มันเป็นแอร์ที่เย็นและกลิ่นใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าทั้งรังผึ้งแอร์ทั้งต่างๆนะครับทั้งกรอง มันยังเป็นของใหม่หมดนะครับผม
หลังคายังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะม่านบังแดดนะคะนี่แผงบังแดดยังอยู่ยังไม่ได้แกะพลาสติก
ใช่ครับ
อันนี้เขามีลงอาคมมาเอาอันนี้คือไม่เกี่ยวไม่สำคัญนะคะพอดูภายในแล้วดูภายนอกแล้วเราไปดูที่ห้องเครื่องกันค่ะ
นะครับจะไล่ชี้กันทีละจุดนะครับดูนะครับ ดูนะครับน็อตนะครับ
ค่ะ
น็อตยังด้านๆนะครับยังไม่มีรอยแม้แต่ขยับนะครับเพจนะครับใหม่ๆนะอาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับดูกันนะครับไล่กันทีละจุดคานหน้านะครับคานหน้านะครับเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับสีแต้มจากโรงงานตามท่อต่างๆตามกิฟต่างๆนะครับ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ยังอยู่ครบดีหมดไม่เคยไปรื้อไม่เคยไปถอดไม่เคยไปกระแทกมาจากที่ไหน
โอ้โห อ่าอ่ะนะคะไปคันหนึ่งแล้วนะคะเป็นรถตู้แห้ง cargo box นะคะความสูงเมตรแปดสิบเรามาดูตู้เปียกกันนะคะคันนี้เป็นตู้เปียกหรือที่เรียกกันว่าตู้แช่ฟิตนั่นเองนะคะเป็นตู้เย็นนะคะเป็น
ครับ
Toyota Revo ตู้เย็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ตู้นะคะเป็นยี่ห้อ เอ็ม พี ซี Cool นะคะตู้นี้เป็นตู้เบาแต่รับความเย็นนะคะแช่แข็งแช่ฟิตแช่อะไรได้หมดทุกอย่างนะคะลูกค้าเอาไปแช่ของส่งของ transport โลจิสติกแช่อะไรก็ได้หมดนะคะคันนี้นะคะราคา ห้าแส หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
คันนี้นะครับไม่จำเป็นจะต้องใส่ถึงขนาดเพลาลอย
ค่ะ
คันนี้นะครับก็ใส่ล้อกระทะผ่านะครับยางมิชลิน
ค่ะ
เอ็กซ์ ซี ดี
ค่ะ
นะครับแล้วบรรทุกนะครับความสูงข้างในตู้ก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าน้ำหนักนะครับสองตันสามตันก็สบายๆ
ใช่ค่ะ
สำหรับรถคันนี้นะครับเพราะว่าอันดับแรกเลยนะครับใส่เพลาลอยสิ่งที่ตามมาเรื่องเบรกมือ
ค่ะ ค่ะ
เบรกมือจะหายออกไป
ค่ะ
ข้างหน้านะครับตัวนี้นะครับมันหลายคนบอกว่าทำไมมัน ดูเหมือนว่าตัว สองจุดแปด นะครับเพราะว่าถ้าตัว
ค่ะ
สองจุดแปด นะครับคุณพี่เต๋าสีนะครับกันชนหน้ามันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ค่ะ
นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียม
ค่ะ
นะครับแต่ให้สังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้ยังเป็นสีดำอยู่นะครับสีนะครับมันแล้วแต่นะครับบางคนอาจจะเลือกหรืออาจจะไปทำให้มันเข้ากับตัวรถ
จ้ะ ค่ะ
นะครับตัวนี้แต่เป็น J Plus สองจุดสี่ เหมือนกัน ปี สิบแปด นะครับรถห้องเย็นนะครับตู้ เอ็ม พี ซี นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตู้เอ็ม พี ซี ต้องบอกเลยนะครับว่าความเย็นนะครับอย่างน้อย ยี่สิบ องศาได้แน่นอน
ค่ะ
ติดลบนะครับไม่ใช่ ยี่สิบ องศาธรรมดาต้องติดลบนะครับ
ค่ะ ยางใหม่นะคะ แล้วก็สภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยคันนี้ คันนี้นะคะ เป็นล้อกระทะผ่า อันนี้เขาเรียกว่าล้อกระทะผ่านะคะ คันนี้เรียกว่าล้อกระทะผ่า คันนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึงเกือบสามตัน
ใช่นะครับแล้วก็เป็นยางนะครับก็ที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับของสายบรรทุกนะครับ
นะคะ
เอ็กซ์ซี
ค่ะ
ดี ทู นะครับ เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะครับเขาจะต้องใช้ เอ็กซ์ ซี ดี ทู กันหมด
ค่ะ
นะเพราะว่ามันเป็นล้อที่ได้มาตรฐานและก็ทนนะครับไม่มี
ค่ะ
ระเบิดแน่นอนทนแรงกดได้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับวิ่งกันไปเถอะครับสามตันสี่ตันห้าตันนะครับกับ เอ็กซ์ ซี ทู
ค่ะ
นะครับเพราะว่าล้อมันเสริมใยเหล็ก
ค่ะ
นะแล้วก็ดูนะครับคุณพี่เต๋าครับต้องดูคัสซี
ค่ะ ค่ะ
คัสซีนะครับไม่มีเบี้ยวไม่มีผุไม่มีกร่อนไม่มีน้ำทะเล
ค่ะ
นะครับดูได้เลยนะครับยางสวยๆดำๆนะครับยางเป็นปี สองพันยี่สิบ นะ
อ่ะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็เสริมแหนบมาเกือบสิบเส้นเลยนะคะนี้
นะให้ดูนะครับ
สามารถบรรทุกหนักได้เลย
เสริมแหนบนะครับพอเสริมแหนบใส่ปุ๊บอ่าเสริมโช้คมาด้วย นะครับคุณตากล้องครับนั่งเลยครับนั่งให้ดูนิดนึงนะครับว่าแหนบนะครับทำมาเรียบร้อยเสริมโช้คมาเรียบร้อยซื้อไปใช้งานอย่างเดียวและก็ต่างๆนะครับลงเอกสารถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับและที่ผมเปิดนะครับอันดับแรกเลยให้ดูก่อน ความสูงนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแล้วดูนะครับดูที่แผ่นผ้ายางนะครับนี่คือแรงลม นะครับแล้วท่านลูกค้าคิดเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับแอร์ใหม่ๆนะครับคอยเย็นไม่มีตันลมออกมากระแรงสักขนาดนี้นะครับความเย็นลงไวแน่นอนนะครับนี่ให้ดูนะครับว่าตู้เย็นแล้วดูนะครับผ้ายางนะครับใหม่
เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะคะ
ๆแล้วดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับนี่ขนาดผมจอดนะครับ ดูความเย็นลงนะครับ
เร็วมากน้องหนึ่ง
ดูนะครับลงเป็นตัวเลขเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ลงไวนะครับแบบนี้นะครับ
แบบนี้เขาเรียกว่าลงไวนะคะรถตู้เย็นนะคะถ้าเป็นตู้ใหม่นะคะลงไปแบบนี้นะคะลงไปจนถึงติดลบนะคะดูภายในก่อนนะคะสภาพสวยกิ๊บเหมือนป้ายแดงเลยค่ะกลิ่นยังใหม่อยู่เลยนะคะสำหรับ Toyota Revo คันนี้ของเรานะคะมาดูข้างหน้ากันนะคะ
อ่านะครับให้ดูนะครับว่ารถเครื่องใหม่ๆนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับสวยงามนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะน้องตองหนึ่งแล้วก็น้องลูกเต๋าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ